ก็ที่นี้ก็อยากให้หลานมาอยู่ด้วย จะได้ดูแลตอนเราแก่เราเฒ่าไง
ครับ
แล้วเขาก็ทำอะไรไม่เป็นเขา แม้แต่สับหญ้าสองสามยอดก็ต้องไปหาหมอ เขาทำอะไรไม่เป็นไง ก็เลยแม่ก็เอาอย่างนี้แหละปลูกกล้วย ถ้าคือสุปกรณ์มาก็ถ้าเขาจะต่อน้ำหน้าฝนนี่ไม่ต่อแล้ว
ครับ
ถ้าหน้าแล้งเห็นไหมไม่เอาน้ำใส่
อืม
คือเราจะวางสายยางแล้วก็มันจะเคี้ยวสะอุ่ม สวนกล้วย ตานีขายใบนะคะ
ครับ
กิโลละ25 บาท
อืม
เราเก็บไปส่งเขา
ต้องมาแต่ง ใบมันหน่อย
จ้ะ อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ2 ปีนี่แหละ
อืมครับ
ก็เลยเป็นอย่างนี้ขายหน่อก็ได้อยู่บางคนเขาก็มาเขาก็เอาใส่รถไป เราก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ดูแลไง
อืม
ห้องน้ำก็สร้างแล้วก็ยังไม่ต่อน้ำเข้ามา
ใช่ โอ้ห้องน้ำก็ยังดี
น้ำพัดไง ตอนนั้นน้ำท่วม
อ่ะท่วมมาถึงนี่เหรอแม่
ท่วมจ้ะท่วมถึงนี่
ฮะ
แต่ว่า30 นาทีนะคะท่วมเลยค่ะ
ท่วมบนเนี่ยนะ
ท่วมหมดจ้ะ
แม่เจ้า
เออแต่ฝั่งแม่อยู่นั้นไม่ท่วม
อืม
นี่แหละก็คือที่ของ แม่คำใสนะคะ ตัวนี้ถ้าเราจ้างก็มันจะอุ้ยสวยงามเลยอันนี้น่ะ
ใช่แม่มันต้องปรับที่ให้เรียบ
ต้นไม้คำนี่ต้นไม้คำนี่ตัวนั้น
ๆต้นสูงนะครับ
จ้ะ มันจะใหญ่สองคนอวบนะ
อืม
สองคนรวบหากันก็พอดีต้น
ครับ
เดี๋ยวนี้มันจะอวบไม่ได้แล้วต้องสามคนอันนี้เขาให้30,000แล้วแต่แม่ไม่ขาย
อืมไม่ต้องขายแม่เก็บไว้งี้แหละ
เก็บไว้ บางครั้งถ้าลูกหลานคนไหนอยากทำเปิดร้านอาหารแล้วก็สวนอะไรนะที่ทำสระทำอะไรน่ะ
อืมฮึ
เอออยากได้ก็มาทำเอา
ครับ
เหมือนกับเจ้าอยากเปิดร้านอาหารเปิดได้
ครับ
มัน เขาก็รู้ไง แล้วก็ทำรีสอร์ทก็ได้แต่แม่พอแล้วแม่ทำแค่นั้นจบ
ครับ
เราไม่เอาอีกแล้ว แม่บอกว่า ใครอยากได้มาสร้าง แม่แก่แล้ว เอาแล้ว ต้องเดินกลับเนาะ
ครับ
ถ้ามี6 ล้านเมื่อไหร่แม่ก็จะมาสมทบสร้าง แม่จะสร้างบ้านให้เสร็จ แล้วก็ ทำ อะไรนะจะทำให้ปู่ พระฤาษีอยู่ฝั่งนั้นไง
อ๋อครับ
จะสร้างให้สวยๆเลย ขอให้ได้6 ล้านด้วยเถิด
ตรงนี้นะแม่ที่ตรงนี้เนาะ
นี่มันมีหลักล้อมนู่นล้อมไป
อ๋อครับครับ
ก็ต้นมะตูมมันก็อยากมาเก็บก็มาเก็บเอาเลย
จ้ะ
ตูม ก็ฝั่งนู้นก็เท่าที่เจ้าเห็นนั่นแหละเดิน มันมีหนามมาจับล้อมอยู่
อืม
นี่ก็แก่แล้วเนาะ คือ 67 ปี 67 ปีแม่จะเลิกขายผ้าหยุด ไม่ทำอะไรไปวัดอย่างเดียว
อีกกี่ปีแม่
อันนี้ก็
ตอนนี้
2501 เนาะ
ครับ
ก็ 63 64 ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเดือนมกราแม่เกิดวันที่ 30 มกรา
โอ้อีก3 ปีแม่ยังอยู่บูรณะกับผมได้อยู่
เออ นั่นแหละ ถ้า 67 ปีแม่หยุดเลยแม่ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ใครอยากได้อะไรเอาไป แม่บอกแค่นี้ อันนี้มะขามนี่ก็ ถ้าเจ้าอยู่นี่เจ้าก็ขายเลย ต้นนี้เขาให้อยู่ต้นละ 2,000นี่ก็ขายผ่านไปเลย
อะไรแม่
ให้เขาเก็บมะขามเปรี้ยวนี่
มะขามเปรี้ยว
เออฝักโตเลย อีกสามต้นนั้นตัดออก
เขาเก็บฝักกันเหรอแม่
ไม่ให้เขาขายไปเลย
อ๋อขายต้นน่ะเหรอ
เออ แล้วเขาเก็บเอง
อ๋อ
นั่นแหละก็มี
อ๋อเขาเหมาเราต้นละ2,000
จ้ะ2,000ก็ให้เขาไปเลย บอกให้ลูกชายว่าถ้าพ่อค้ามาก็ขายเอาเลยบอกว่าอุ๊ยไปสนใจทำไมแค่นั้น
เออ
ถูกไหมนะ ก็พูดไม่ได้
ครับแม่
ไก่เขาจ้างให้ไลฟ์สดนะวันละ500นี่มันดีนะ
อ่า
มันว่าก็เขาก็ไปของเขาเจมส์ก็อยากไปทำนอกบ้านไม่อยากทำอยู่ตรงนี้
ครับ
แม่บอกว่าปลูกเห็ดเฟืองนี่เอาตะกร้ามาเฟืองเราเยอะแยะตอนนั้นปลูกขายนี่ได้ขายนะ
อ้าวเหรอ
เออ
วันนี้แม่บอกวิธีผมเดี๋ยวผมทำ
เออ นั่นแหละ แม่เคยทำอยู่ก็ได้วันหนึ่ง เพราะว่าเขาไปซื้อตลาด แล้วเขาไม่เขาไปไกลเนาะตรงนี้ตรงลานเรานี่วาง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 ไป
ครับ
เห็ดเฟืองนี่วางลงแล้วก็เอาผ้านั้นมาประกบไว้ผ้ายางมาประกบแล้วก็รดน้ำแตกเต็มหมด
อืม
ขายได้วันละ15,000
ป๊าด
แต่ว่าเราต้องฉีดน้ำนะ
ฮะ
เออ แต่ลูกก็ไม่ทำ
อืม
แม่ก็หยุดแม่
เอามาแม่เดี๋ยวผมทำให้
เออทำเอาเลยแม่บอก เดี๋ยวเก็บข้าวนี่เฟืองเยอะแยะแก่มาเลยทำเลย
ครับ
เออขายก่อนเพื่อนเลยทำเอาแต่แม่บอกว่าแม่พอแล้วแค่นี้ก็จะเอาไปอะไรมากมายเขาไม่อยากได้แม่ก็ให้คนละหลังละหลังละ
อืม
บ้านที่เหลือแม่ก็เก็บค่าเช่าเอา
ครับ
มีคนอยู่นู่นอยู่ เขาเป็นฝรั่ง เขาอยากได้ตรงนี้
อืม
อยากได้ที่มันเห็นทุ่งนานี่ไง
มุมเนี้ยนะ อ๋อ
เขาจะตัดออก ตัดออกให้มันเกลี้ยงหมดเลยนี่เหลือแต่ต้นงิ้ว
ครับ แล้วก็ปลูกบ้าน
จ้าแล้วเขาจะทำสูงสูงเป็นสองชั้น
เสาลอย ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็น ลูกเขยเขาเป็นฝรั่งแต่เขาเป็น อะไรนะ ที่รักษาพระองค์อยู่ที่ นี่นะอยู่สกลนี่
อ๋อ
เขาเป็น
เป็นราชองครักษ์นะ
องครักษ์นี่แหละเขาก็เสียณแล้วเขาเวียนเอาอยู่ตรงนี้
อืม
เขาเวียนเอาหลายครั้งก็ตรงนู้น เขาอยากได้มากเลย เขาให้6 ล้านแต่แม่ไม่ขาย
ครับ
เขาปลดเกษียณแล้วก็ ลูกเขยเขาเป็นฝรั่ง นั่นนะแม่ก็เก็บไว้ให้คนที่ไม่มีอะไรนะ
ครับ
แม่อยากให้ คนที่รวยแล้ว ไม่อยากให้ มะม่วงนี่ก็กินได้เดี๋ยวลำไยก็ออก ก็กินได้ นี่แม่อยากมาทำตรงนี้
ทำศาลปู่ใหม่
จ้ะได้100,000นะ
อืมฮะ
แม่เพื่ออยากสร้างบ้านก็เลยไม่ได้ทำให้ท่าน เดี๋ยวขออีกก่อนงวดนี้
เดี๋ยวไว้ร่วมบุญกันไหม
จ้ะ ได้อีกแสน จะทำให้เลยอันนี้ เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งบเยอะ โอ้เดินนี่เหนื่อยนะ
<laughs>
เจ้าใช่ไหมค่ะ อันนี้ก็ไก่ป่าแม่มาแต่เล็กๆจ้ะไก่ป่าแม่เอามาเลี้ยง
นี่ไก่ปลาเหรอแม่ เอาเลย
ไปเห็นมันฝนตกแล้วสั่นงกงกงกอยู่
อ๋อ
เห็นไหมลูกมัน
ครับ ลูกเยอะเลย
จ้ะลูกเยอะ มัน ก็ขึ้นไปเขี่ยอยู่ตรงนั้น แม่ก็แก่แล้วแม่บอกว่าใครอยากได้ก็มาเอา ใครอยากกินก็ปลูกเอา
เอารถฝาวัดไปแหม
อย่าเอาเยอะ ว่าแม่ไม่กินเยอะ เอาแค่นี้พอ ใครอยากได้ก็มาเก็บเอาเนาะ อุปกรณ์ หน่อไม้ก็เอาแค่นี้แหละ เอาไปแกงมั่ง ไปกลับบ้านเรา กี่นาทีแล้วลูก
เก้าแล้วแม่
โอ้ยปิดได้แล้วลูก
อีกนาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
จ้ะ คลิปนี้ ปิดได้แล้ว ลดลูก ร้อนมากเลยเนาะ เหงื่อไหลเลย ร้อนร้อนร้อน มาอยู่ก็อย่างนี้แหละ แต่ว่าอาหารเนี่ยอุดมสมบูรณ์ถ้าเราขยัน
ครับ
ได้
โอเค คลิปนี้จบนี้นะครับ